นิสรีนจะทำการอ่านหนังสือนะคะ
ค่ะ
อ้าว อ่านได้
นั่นดีดี
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
ลิ้นรั่วโดนใจไม่มีน้ำให้ด้วยดีลุร้อนดีดีแม่หาไปหุยกินมาหาดินดามาตาไต่เอิญมา จบแล้ว
จะเล่มอีกหน้าหนึ่งอ่ะ
มัน
ตั้งไข่ล้ม
ตั้งไข่ลมหายอุดกินอุดกิน
ต้มไข่กิน
หายอุดกินอุดกินไหนน่ะ มันมีทำไรอ่ะ ทำไร เขาทำไรอ่ะ
น้องเล่นกับน้อง
นกอะไรอ่ะ
จิ๊บ
อะไรอ่ะ
นี่อะไรนกเอี้ยงนกเอี้ยง
อุ้ย อุ้ยอย่าผู
<laughs> นกเอี้ยงอะไร
อิน หายกินน่ะ
นกเอี้ยงมาเลี้ยง
หายเข้าหายกินท่านอินจูโด
นะ
นี่มาดูแลเธอมา
ฝนเอ่ย
เดมาเลเล มาดูแลเล เข้ามาดีเบ นึงบันตำนึงบันจำนึงบันแดงเข้ามาดีเบ บันจำบัน
ฟันแดงฟันดำ
มาเดมันดำ
ค้างคาว
โอ้ยดินาที่ เราจะไปสวนไหน จะไปสวน หยิบมาโม่มาจากด้วยเนอะ ในวันแรกไปตัดที่ดีขึ้นนะ
จับจี้
จำที่ผลไม้ตันไทยแจมปลามัน โอ้ยนะ จามัน ละมุดยำไก่มาจืดมาใจมาจุกมะนาวต้มโอบะแดแดมาใจ ผู้ที่
โยเย
นะ โอ้ย น้ำตัวแม่ ไม่จ่าลอยทองมาหาหน้าจอดจอยหยดแย่
แมง
มามาดูนั่น ดำมันเห็นนี่ป่ะอันนี้หนู เอามาดูนะ ดำมัน
ค้างคาว อันนี้มันแมงมุมอยู่ด้วยนะ แมง
มามู ข้างไหนคะแมวจิ้มปลาหมาจับ ทุนจุด ไอยอนยอน ดมแมวมา
แดง
เช่นเด็กเช่นเด็ก
ตกหน้าเก่า แดง ยิ้มดิ
หัดดูไหนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว อ่านจันเอ๋ยจันเจ้าก่อน
เป็นตัวใจเจ้า ห้าวหอยเจียวทำไมล้นจะ อะไร
กุมมือน้องข้าขอช้าง
จะ มา
ให้น้องข้าขี่
หาเจ้า
ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง
นอน
ขอเตียงต่าง
ให้นอน
ให้น้องข้านอน
นอน
ขอละคร ให้น้องข้าดู ขอยายชู
เรียนนอนหา
ข้าเดินขอยายเกิด
เดือดิน
เลี้ยงตัวข้าเอง
เจ
อ้าวหน้าสุดท้ายแล้วเจ้าเนื้ออ่อนเอ๋ย ไม่ได้เลย ได้ไหม
ด้วย
อ้อนแม่จะกินนม
นอน
แม่จะอุ้มจะออบชวนกินนมแล้วนอนเลย อ้าวหันมาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีที่สวยๆมองกล้องด้วย